สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันพรุ่งนี้แล้วนะครับโคโรโบดิจิมอนแอดเวนเจอร์นะครับเซิร์ฟปิดตีสี่ถึงสิบโมงเช้านะ อันนี้คือกำหนดการนะครับ ถ้าไม่ได้มีการเลื่อนอะไรเป็นพิเศษนะ บางรอบเปิด สิบโมงตรงเป๊ะๆเลยครับ ถ้าเลื่อนเต็มที่ก็ สิบเอ็ดโมงไม่เกินเที่ยงนะอันฉะนั้นพรุ่งนี้ก็รอดูพร้อมกันนะครับส่วนรายละเอียดนะ ดูในคลิปแรกของวันนี้ครับ แจ้งไปเรียบร้อยนะ ใครรอลุ้นอะไรก็ไปดูในคลิปได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆบางคนนะครับเขาก็มองว่ากลัวว่ามันจะไม่เก่งอ่ามองในเรื่องของความสามารถ hyper นะ ซึ่งเราคาดเดาว่ามันอาจจะออกเป็นเพิ่มแร่ หนึ่งพันนะเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันนะว่ามันจะเก่งหรือไม่เก่งได้แค่ไหน ซึ่งถ้าเกิดใช้ combo นะครับเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ผมบอกเลยว่ามันยังโหดถึงระดับลีกตำนานได้เลยนะ ผมเจอในลีก Master เนี่ยของไอดีหลักเนี่ยเวลาไปเจอทีมแบบนี้เนี่ยแพ้ง่ายๆเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะอ่ะซึ่งเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เราเห็นมีทีมตำนานเนี่ยนำนะครับตัวโอลิเวอร์นะครับบากิมาเล่นอ่ะเพราะเหตุใดเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันนะครับ อ่ะซึ่งเตรียมพร้อมเลยนะ ใครยังไม่ได้จัดแพ็คของเดือนนี้ครับ หรือจะเติมตุนในเปิดโคโรโบดิจิมอนแอดเวนเจอร์ครับ ขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์นะทั้ง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับ เติมถูกเกม Ranger มีค่าระบบ iOS ครับ ถ้าทำอะไรเกี่ยวกับ Ruby นะ ต้องหา iPhone iPad แล้วเปิดกาชากดรับ Ruby นะครับ ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android สามารถที่จะจัดการได้เลยนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับใครอยากได้ร้านเติมเกมถูกปลอดภัยรวดเร็วนะต้องร้าน ACK เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ที่ใต้ description คลิปนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์นะใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยที่ร้าน ACK นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวไปดูทีมบน top ตำนานกันนะเนื่องจากว่ามีคนถามมาอยู่ สองสาม วันนะว่าเฮ้ยทำไมเห็นนะครับนี่ผู้เล่นคนนี้นะก็หลักๆจะเห็นเป็นอยู่คนเดียวอย่างที่บอกนะว่าด้วย combo ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างมีความหลากหลาย แต่บอกเลยครับว่าเล่นได้ยัน top ตำนานนะเราจะไม่ซีเรียสนะว่าเขาจะต้องไปจบอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามครับแต่เขาก็ถือว่าเป็นผู้เล่นนะครับระดับ top สิบก็ได้อ่ะ top สิบ top ยี่สิบ top ห้าสิบอ่ะประมาณนี้นะก็เรียกได้ว่าเล่นได้ยัน top ตำนานครับมีคนถามมาเยอะนะว่ามีการใช้โอลิเวอร์บากิคือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า combo เพิ่มแร่ หนึ่งพัน เนี่ยถ้ามันใช้ combo กับทีมแร่หนืดด้วยความที่ว่าทีมแร่หนืดเนี่ยโต meta มันเยอะมากๆฉะนั้นเนี่ยพ่วงไปด้วยเพิ่มแร่ หนึ่งพัน บอกเลยว่าโหดอ่ะใครมีประสบการณ์เจอทีมแบบนี้แล้วแพ้เละเทะมาบอกได้เลยนะครับมีช่วงหนึ่งเนี่ยอ่าอย่างทีมของในศิลปะนะครับเขาก็จะเป็นเพิ่มแร่ หนึ่งพัน อ่ะเห็นว่าเปิดได้ตัวยมทูตล่าสุดอีกโดน combo แร่หนืดไปอีกนะก็จะยิ่งโหดขึ้นไปอีกมีช่วงหนึ่งผมก็ตีก็แพ้นะสู้ไม่ได้แต่จะสู้ได้ในกรณีที่บอทมันไม่โหดอ่ามันก็จะปรับปนกันไปนะแต่ถ้าเกิดเจอบอทโหดเมื่อไหร่ครับบอกเลยนะครับว่า เมื่อเราตี Ranger ไม่ตาย แล้ว combo ติดอย่างน่าเกลียดอ่ะผมว่าคนเจอแบบนี้เยอะนะไม่ว่าจะเป็นความสามารถไหนก็ตามนะ มันแพ้ได้แบบง่ายๆเลยนะครับอ่ะซึ่งทีมนี้นะคือเขาใช้หลักการเดียวกับที่ผมใช้ผมใช้แบบนี้มานานมากแล้ว ผมบอกแล้วนะครับว่าขึ้น Ranger เป็น เก้า ดาวนะครับแล้วก็ใช้เป็น combo พี ที่สองอ่าเน้นเลยนะครับว่าใช้กับ Ranger ที่เหมือนประมาณว่าอาจจะไม่ได้ถึกมากไม่ได้โกงมาก เราอาจจะเน้นความสามารถนะครับเราใช้ พี ที่สองเนี่ยถือว่าไม่น่าเกลียดนะ เพราะว่า Ranger พอปล่อยตัวไปเยอะมากๆ สมมติว่ามันยังไม่ทันตายนะ ปล่อยไม่ได้ แปด ตัว สิบ ตัวนะครับ แล้วพอมันโดนยิงตายยกฝูง พีชีพสองติด โอ้โห Ranger ศัตรูหายเกลี้ยงไปหลายตัวอยู่เหมือนกันนะ บางทีสู้กันอยู่สูสีสูสีนะ หรือเสียเปรียบนิดนึงนะ พอพีชีพสองติดปุ๊บเนี่ย เฮ้ยศัตรูตายเกลี้ยงอยู่เหมือนกัน แล้วเขาก็ใช้ สองตัวเลย เหมือนผมเลยนะครับอ่าอย่างที่บอกนะครับว่าความสามารถเก้าดาวเนี่ยบางตัวเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเฮ้ย ตัวมันเจ๋งตัวมันเป็นตัว damage ถ้าตัวมันเด่น damage นะอ่านะครับหรืออาจจะ buff ก็ได้นะ ผมมองว่าใช้ฟื้นพลังก็จะดีก็คือฟื้นขึ้นมาสามารถซัด damage ได้ต่อนะครับอ่านะครับส่วนต่อต้าน item อันนี้แล้วแต่ความชอบ ผมมองว่ายังค่อนข้างจะเฉยๆ ฉะนั้นในความสามารถเก้าดาวเนี่ยเลือกเอาที่มันคิดว่าโอเคที่สุดก็ใช้ไปก่อน เพราะว่าของมันหายากนะ เราอาจจะต้องเปลี่ยนความสามารถเก้าดาวเนี่ยกับ Ranger ตัวที่มันดีๆสักนิดนึงอันหลักๆเนี่ยเพิ่มได้ หนึ่งพัน เราก็จะเห็นว่ามีอยู่สองตัวนะครับที่เหลือนะครับ combo แร่หนืดอ่านะครับ combo แร่หนืดค่อนข้างสำคัญมากอ่ะทีมฝั่งเนี้ยไม่ค่อยมีอะไรเฟรุนคือเขาอาจอ่ะเขามี พีที่สองแล้วอ่านี่นะ combo พีที่สองนะครับอ่าส่วนตอนนี้เหมือนจะไม่มี พีที่สองนะครับตัวนี้น่าจะเน้นเอาไปผลักนะเพราะว่าเขาเล่นบินดุนั่นเองนะครับบินดุก็พีชีพด้วยเออพีชีพมันทั้งทีมเลย อยากจะลองตีอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าทีมผมไม่น่าจะสู้ได้ครับ เป็นเพื่อนอยู่ที่น่าจะ ไอ ดี หลักนะนะครับอ่ะส่วนอีกฝั่งหนึ่งแน่นอนครับ เราเห็นเลยนะครับว่า combo แร่หนืดนะครับ Ranger เนี่ยถือว่าเป็นตัว meta นะครับอ่านะครับบาวร็อกนะครับแน่นอนครับแร่หนืดนะแล้วได้ความสามารถร่างโคลนก็จะเจ๋งมากๆนะครับ อ่ะตัวนี้เหมือนกันนะจะใช้เป็นฟื้นพลังมาซัด damage ก็ได้นะหรือจะเป็นอ่าเพิ่มมาสองตัวนะครับทำ damage แล้วก็สามารถที่จะร่างโคลนนะบอกก่อนนะร่างโคลนสามารถที่จะติดความสามารถได้นะครับแล้วก็ติดได้ดีด้วยนะอ่านะครับแต่ถ้าเกิดคนเพื่อนจะไม่ติดความสามารถนะก็คือพวกตัว อ่าตัวมูลหุ่นไลกาอะไรประมาณนี้ครับอ่ะส่วนตัวป่วนเนี่ยก็สล็อตนี่นะครับ อ่านะตัวป่วนนี่แล้วแต่บางคนชอบ gem ม่วงใช้ gem ม่วงก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นอ่าแร่หนืดเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันยังไม่มีเก้าดาวนะครับอ่านะแล้วก็ตัวบราวน์สวินอ่ะแม้ว่ารีวิวไปแล้วเนี่ยมันจะมีความถึกที่ลดน้อยลงแต่อย่างที่บอกว่า skill อื่นๆเนี่ยมันยังใช้ดีนะไม่ใช่ว่าใช้ไม่ดีนะอ่าผักก็ค่อนข้างจะลึกนะครับ buff ก็ดีนะก็จะติดแค่ตรงที่ว่าเขาจะมีความถึกที่ลดน้อยลงส่วนหนึ่งผมมองว่าเกมอาจจะมองว่า barrier สมบูรณ์แบบด้วยมั้งนะอ่ะแล้วก็แน่นอนนะ combo เป็นแร่หนืดนะครับแล้วก็ความสามารถเป็นร่างโคลนอ่านี่คือถ้าเป็นพีชีพสองอีกก็ตามนั้นเลยนะครับแล้วก็แน่นอนนะ โยมทูตครับอ่าถือว่าเป็นตัวปัจจุบันที่ใช้กันแบบฮอตฮิตมากทุกลีกอ่ายิ่งลีกสูงนี่เจอแน่นอนนะครับนี่นะเหมือนกันครับก็จะเล่นเป็นร่างโคลนหรือจะพีที่สองยังไงก็ได้ครับแล้วก็ตัวนะครับซารี่ซูเปอร์ไอดอลอ่านะครับซึ่งออกมาตอนครบรอบสิบปีนะครับก็เหมือนกันนะเป็น combo แร่หนืดครับส่วนความสามารถเก้าดาวนะครับอ่านแล้วแต่ว่าเราจะไปทางหยุดห้าวิธีอันนี้คือเขาเป็นเพิ่มแร่สามร้อยนะอ่านะเพราะว่าความสามารถเก้าดาวเนี่ยเพิ่มแร่จะยังเป็นสามร้อยอยู่นะครับถ้ามีออกมาเป็น หนึ่งพัน นี่สมมติว่ามันมีศัตรูใช้ธาตุเพิ่มขึ้นบวกแล้วเป็น หนึ่งพัน ผมมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะอาจจะเจอในรอบแสงมืดสักรอบหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมพอ combo เป็นแบบนี้ปุ๊บตึงเปรี้ยอย่างแน่นอนบอกเลยนะครับว่าเจอแบบนี้ไม่ใช่ว่าเอาชนะง่ายๆนะอ่าเพราะว่า Ranger ตัวมันค่อนข้างจะเป็น meta อ่ะเมื่อมาดูกับทีมของผมอ่ะผมนะครับใช้ชินจังอ่ะชินจังจะเป็นเพิ่มแร่ หนึ่งพันอ่ะเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ก็คือจะเป็นศัตรูใช้ธาตุเพิ่มขึ้นสองครับเช่นเดียวกันบากิเหมือนกันนะอ่าแล้วก็ผมใช้เป็นพีชีพสอง นี่เหมือนกันเลยนะครับส่วนตัวนี้นะครับอ่าด้วยความที่ว่าทีมผมมันมีตัวนี้มี combo อ่าหยุดห้าวิธีพ่วงผมก็เลยจำเป็นจะต้องเลือกอันนี้เป็นอันนี้นะอ่านะผมจะไม่เปลี่ยนเป็นอื่นเพราะผมมองว่าอันเนี้ยดูดีสุดนะครับแต่ว่าแน่นอนความสามารถให้เปิดเป็น combo แร่หนืดนะครับอ่ะอีกทีมนึงนะครับนี่ครับอ่าขัดขวางผลิตแร่ธาตุครับกับพีชีพสองผมใช้เป็น combo พีชีพสองอันนี้ก็เหมือนกันนะแร่หนืดกับพีชีพสองอ่านะครับส่วนบาร็อกนี่นะครับเป็นร่างโคลนครับกับแร่หนืดนะครับ นี่เหมือนกันครับเป็นร่างโคลนนะครับแล้วก็ความสามารถเก้าดาวเป็นแร่หนืดนี่อันนี้คือทีมผมก็จะเหมือนกันเลยนะก็จะใช้งานเป็นเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะครับกับ combo แร่หนืดนะครับบอกเลยนะครับว่าใช้ง่ายตั้งรับชนะค่อนข้างจะโหดอ่ะส่วนที่เหลือเนี่ยถ้ามี combo พร้อมทั้งทีมก็จัดไปเลยทั้งทีมก็ได้นะอ่ะโซน Ranger ที่แนะนำอ่าเดี๋ยวมาแนะนำเบื้องต้นสักนิดนึงเพราะว่ามันก็จะมี Ranger ตัวเก่าที่อาจจะอ่าไม่ได้ทันรีวิวล่าสุดนะก็เดี๋ยวมาดูการใช้งานกันนะครับอ่ะเพิ่มแร่ก่อนนะครับ เพิ่มแร่นะครับในเกมมันมีเพิ่มแร่สามร้อยกับเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะอันนี้เป็นเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะครับอ่า Ranger ตัวที่ผมมองว่าใช้งานได้ดีเลยด้วยความที่ว่ามันมีเก้าดาวนะครับอ่าได้ความสามารถที่ยกระดับได้นะก็จะมีบากิเดิมก็ใช้ดีอยู่แล้วนะอ่านะครับแล้วก็ตัวโอลิเวอร์นะครับอ่าแรกก็ไม่เยอะด้วยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นคู่ที่ผมมองว่าใช้ได้ดีที่สุดเลยนะครับรองลงมาอยากจะขุดนำมาใช้อาจินจังยังใช้ได้อยู่นะไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะมีเกียร์ดีใช้ได้นะครับหรือนะครับอ่ารำนำแล้วสเปซป้อมบึ้มทิ้งตัวเองนะครับใช้ฮิมาวริเอากลับมาใช้ก็ได้ได้ว่านำมาใช้ได้นะครับแต่ในเกมเล่นเองระวังนิดนึงนะรำนำย้อนสอนนะครับมันตีป้อมตัวเองแตกเลยนะอันนี้ต้องระวังนะในเกมเล่นเองนะครับยังเหมือนเดิมนะครับอ่าส่วนลำดับที่ก็พอๆกับจินจังฮิมาวริที่ผมมองว่าก็สามารถที่จะใช้ได้นะก็คือตัวโทวะอ่านะโทวะจริงๆไม่ได้ถึกเท่าเดิมแล้วก็ใช้ยากกว่าเดิมค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า อมันยังมีเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูก็คือบังคับกระโดดข้ามครับแต่ว่ามันเปราะเปราะมากแล้วนะอ่าเดี๋ยวไว้มีโอกาสค่อยรีวิวล่าสุดนะ buff ก็ถือว่าเป็น buff ที่ดีนะอะ combo แน่นอนครับเป็นเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ครับเช่นเดียวกันกับตัวเซสนะจริงๆควรจะเป็นตัวที่เก่งมากนะแต่พอใช้จริงเนี่ยไม่ได้เก่งเท่าที่ควรอ่าแต่ว่าก็จะถือว่าเป็นตัวที่พอจะใช้ได้อยู่ถ้ามีเกียร์ดีผมว่าก็ใช้ได้นะแน่นอนครับเพิ่มแร่ หนึ่งพัน เช่นเดียวกันอ่าก็ถือว่าเป็นสี่ตัวที่ถ้าจะนำมาใช้ก็ใช้ได้นะครับส่วนตัวที่ผมมองว่า มันมัน overrate อะก็คือดูเหมือนจะเก่งแต่มันก็ไม่เก่งนะก็คือแน่นอนครับรีมูรุสองนะครับกับตัวของเดียโบคือถามว่าจะใช้ได้ไหมผมว่ามันก็พอจะใช้ได้แหละนะสมมติเนี่ยเราจะเล่นเป็น combo พีที่สองเหมือนกันครับในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะใช้จริงๆก็ไม่น่าเกลียดนะแล้วก็เป็น combo พีที่สองเพราะว่าไหนๆจะปล่อยแล้วก็พี่ก็เปาะไปเลยครับตายก็สุ่มตายไปเลยครับให้ศัตรูตายไปด้วยเลยนะอาจจะด้วยความที่ว่าผมไม่มีนะถ้ามีผมจะใช้แล้วก็ใช้เป็น combo พีที่สองไปให้หมดเลยนะครับ อ่านะประส่วนทาง combo แร่หนืดนะครับ อ่าแร่หนืดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น Ranger ทัวตัวทางป่วนนะครับค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะ อ่าแร่หนืดก็คือนะครับขัดขวางการผลิตแร่ธาตุก็คือแร่ธาตุมันจะวิ่งช้าลงเรื่อยๆนะผมก็จะเรียกว่าเป็นแร่หนืดนะครับอ่ะตัวเก่าๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าแนะนำเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวแสงมืดอาจจะม่วงยังใช้ได้ดีมากนะครับแล้วก็ไป combo แร่หนืดนะครับอัสล็อตเมื่อกี้เห็นนะเก้าดาวนะก็ยกระดับขึ้นไปอีกนะครับอ่าตัวไหนที่ผมไม่แนะนำก็คือ ยังไม่ค่อยชอบมากนักคือเหมือนลองทดสอบใช้แล้วมันอาจจะยังไม่ดีมากอ่ะล้ำน้ำเหมือนกันนะถ้าอยากใช้ก็ลองดูก็ได้อ่านะครับ อ่าบาวล็อกแน่นอนนะตัว meta ในยุคปัจจุบันนะจะโดนปรับตอนไหนไม่รู้นะครับอัศวินยังใช้ได้ดีอยู่นะครับอ่านะครับ บาวนะครับโยมทูตนะครับอ่าแล้วก็สลีไอดอลเนี่ยเห็นไหมมันด้วยความที่ว่ามันมี Ranger ตัวดีๆอยู่ในทีมนะแล้วส่วนตัวไกลทองเนี่ยมันต้องอยู่ในความสามารถเก้าดาวเท่านั้นนะแร่หนืดนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะทีมผมนะครับ อ่ะเรียกได้ว่าสุดสัปดาห์นะไม่ได้เล่นเลยนะครับนี่มีตั้งรับเนี่ยชนะเยอะมากชนะคือค่อนข้างจะรัวรัวคือแบบรัวจริงๆครับ อ่านี่นะยมทูตนะอ่าล็อกนะครับนี่บวกสิบห้าอ่ะเอาใจช่วยนะครับคือถ้าเกิดมีตัวดีๆนะครับเกมตั้งรับมันตั้งตั้งรับชนะได้เยอะอ่ะอ่าไม่ใช่ว่าแบบแพ้แดงเถือกอย่างเดียวนะครับผมมองว่ามันก็ค่อนข้างจะใช้ดีนะครับอ่ะส่วนทีมผมเดี๋ยวดูนะคือเราจะไม่เห็นนะครับในเกมนั่นเองว่าแบบเฮ้ยศัตรูมันโดนอะไรบ้างครับคือบางทีบอทมันก็จะมีโกงได้นะเอาตรงๆนะว่าแบบเพิ่มแร่หนึ่งพันใช่ไหมแต่กูจะปล่อยตัวอ่ะขออนุญาตใช้คำนี้เพราะว่าบางทีบอทมันมีแบบนี้จริงๆนะ อ่านะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเฮ้ยศัตรูมันปล่อยตัวได้ไหมถ้าสมสมมตินะสมมติว่าถ้า Ranger ทีมเราโดนฆ่าตายได้อยู่นะครับแล้วเขาปล่อยตัวได้อันนี้คือไม่แปลกแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันฆ่าเราไม่ได้เลยนี่ว่าทำไม Ranger มันยังปล่อยได้อยู่เรื่อยๆนะอันนี้ถือว่าคงไปเจอบอทโหดนั่นแหละนะครับ อ่ะบินขอข้ามไปก่อนอ่ะเพราะว่าผมลองเอาตัวกันบินออกอ่ะบินอีกแล้วนะเดี๋ยวนี้นะทำคลิปบินนี่คือบินกันแทบทุกทีมครับบินดงบินดุเต็มไปหมดเลยนะครับเกลื่อนมากนะบินนะนี่ทุกทีม ต้องมีบิน นะครับนี่ก็ต้องมีบินนะอันนี้ผมขอข้ามไปก่อนนะจะเอาเป็นแบบว่าลองยื้อภาคพื้นครับ อ่านะครับซึ่งผมก็แนะนำไปแล้วนะว่าจริงๆเนี่ยภาคพื้นดีนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีบินดุตัวที่ทำคลิปไปเมื่อวานบวกกับเกียร์ดีๆเก้าดาวแม็กนะ ถ้าสมมติเป็น ไอ ดี ใหม่จริงๆเนี่ยแต่ก็ยากอ่ะเพราะว่ามันต้องเปิดคริสต์มาสนะหรืออาจจะไปซื้อ ไอ ดี มาก็ได้ผมบอกเลยมันโหดมากๆในลีกเริ่มต้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะตีไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเจอทีมที่เขาตีเราตายนะครับอ่านะครับแล้วก็เราพีชีพสองสวนไปนะครับคือจะให้ดูนะครับว่าเมื่อ Ranger นะครับที่ผมใช้เนี่ยเป็นพีชีพสองเนี่ยอ่านะครับแน่นอนครับเกียร์ตามสภาพนะครับ พอเขาฆ่าเราตายปุ๊บนะครับ เดี๋ยวมันก็จะต้อง โดนครับพีชีพสองนี่นี่เห็นไหมพีชีพสองเห็นนะครับคือมันสุ่มนะพีชีพสองเนี่ยคือสุ่มได้ทั้งตัวภาคพื้นแล้วก็ตัวบินนะครับ นี่ฉะนั้นเนี่ยจังหวะแบบนี้นะมันช่วยลดทอนจำนวนปริมาณศัตรูได้เป็นอย่างดีนี่พีชีพสองอีกแล้วนะเมื่อ Ranger เราตายครับก็ไม่ต้องกลัวครับกอดคอกันตายครับกอดคอกันแหววเลยนะเออนะครับแต่มันสุ่มนะต้องบอกก่อนครับว่า พี สิบสองนะครับมันจะสุ่มนะครับแต่ว่า พี สิบสองเนี่ยมันจะสุ่มใน พี วี พี นะครับใน rate ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอไปดูนิดนึง เพราะว่าจำไม่ได้แล้วเหมือน พี วี พี เนี่ยมันจะสุ่มติดสักประมาณ อ่าน่าจะประมาณเจ็ดสิบสองเปอร์นะครับอาจคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมขอหาดูนิดนึงก่อนนะครับ อ่ะเอาเป็นว่ามันติดเยอะแล้วกันอ่า พี ยี่สิบสองครับมันจะมี rate นะครับแจ้งให้ดูนะครับว่าอ่ามันติดประมาณไหนอ่าเอาเป็นว่ามันติดดีแล้วกัน อ่านะครับ พี ยี่สิบสองเนี่ย พี วี พี rate จะติดค่อนข้างจะสูงมากจะไม่เหมือน พี ชีพหนึ่งนะ อ่า พี ชีพหนึ่งนี่ก็จะมีข้อจำกัด เยอะนะครับ อ่านี่นะครับ Ranger นะครับ Ranger เหนือกว่าไม่ต้องห่วง ความสามารถก็จะไม่ต้องคิดอะไรมาก อันนี้คือจะเปรียบเทียบในลีกเริ่มต้นนะ คือถ้าสมมติว่าอย่างเงี้ยโคโรโบมาใหม่ๆนะครับ ไอ ดี เราสร้างใหม่นะครับในลีกเริ่มต้นนะ ก็คือแบบอ่าทองแดงเงินทองนะครับ อันนี้คือผมจะไม่ไม่กดนะ โอ้โห แล้วดูลูเดียสนะครับ นะมีคนถามมาพี่ลูเดียสมันใช้ไม่ดีแล้วใช่ไหม ผมบอกเลยว่ามีลูเดียสยังโหดเหมือนเดิมนะครับ อ่าเนี่ยดูนะ เรา no item ได้แบบง่ายๆเลยนะครับก็คือเหมือนประมาณว่าตายไปก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวต้องพีชีพสองซัดคืนนะครับนี่ระหว่างทางเราก็จะเห็นนะว่าเมื่อ Ranger เราตายนะครับ อ่านี้คือไม่ตายเลยไม่ตายเลยศัตรูจะไม่ได้ปล่อยตัวเลยเห็นไหม อ่าอันนี้เป็นกรณีที่แบบเฮ้ยเขาฆ่าเราไม่ได้นะฆ่าเราไม่ได้นะครับเขาก็จะไม่มีแร่เด้งไปปล่อยตัวนะครับพอไม่มีแร่เด้งไปปล่อยตัวนะครับอ่านะครับไอ้เพิ่มแร่หนึ่งพันมันก็จะติดคาอยู่แบบนั้นนะ อ่ะบินทั้งนั้นเลยครับตอนนี้คือไม่ว่าจะเป็นบินตัวไหนเนี่ยก็จะเจอเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอย่างนี้นะเออนะครับน่ากลัวนะเราจะไม่ตีนะครับคือดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่ถ้าเกิดบินเขาเกียร์เขาดีมากนะครับก็ จบปึ้งได้อยู่อ่ะทีมนี้อ่ะนี่ครับมีการใช้นะครับอ่าโทวะนะครับนี่พียี่สิบสองโอ้โห อ่ะมาเดี๋ยวลองวัดกันดูสักนิดนึงนะครับ อ่ะมาลองดูกันนะครับ อ่าฉะนั้นเนี่ยถ้าโคโรโบดิจิมอนแอดเวนเจอร์ออกมาเป็นเพิ่มแร่ หนึ่งพัน จริงๆอย่าได้ยีนะผมบอกเลยนะเพราะมันก็ใช้ได้ดีนะครับ อ่านี่ครับติด พี ยี่สิบสอง ไปอีกแล้วนะครับ อ่าที่เหลือทาง combo เราก็จะไม่เห็นนะ อ่าแร่หนืดเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะครับ คือมันจะเห็นตอนที่สู้กันไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ อ่านี่เห็นนะทั้ง damage เราทั้งพีชีพสองเนี่ยนะครับพีชีพสองมันจะเป็นวิญญาณสีขาวๆนะครับ อ่าแล้วโดน damage จากเบลล็อกอีกเนี่ยนะทีมที่สามเนี่ยผมถือว่าคือช่วงนี้มันเป็นช่วงขาขึ้นนะครับเพราะว่า Ranger อ่าที่ใช้เนี่ยมันถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะอ่าฮอตฮิตอยู่อ่าเรียกได้ว่าเป็นตัว meta อยู่แต่เกิดวันไหนวันหนึ่งที่แบบมัน nerf พร้อมๆกันหมดนะเออก็ขาขึ้นเหมือนกันนะขึ้นไปก่ายหน้าผากนะครับฉะนั้นเนี่ยเล่นเกมผมว่าเกมอื่นๆผมว่าก็ไม่น่าจะต่างกันมากแหละว่ามันต้องมีนะการ buff การ nerf นะครับ อ่าเพียงแต่ว่าขออย่าให้มันมา nerf ในอ่าตัวที่เราใช้อยู่หรือปั้นจริงจังแล้วกันนะหรือโดนช้าๆสักนิดนึงครับอันนี้ให้ดูนะ อ่านะครับอันนี้เขาใช้เป็นฟื้นพลังอันนี้เราไม่ว่ากันนะเลือกอะไรก็ได้ครับคือให้มันแบบรู้สึกว่าใช้แล้วมันดีต่อทีมดีต่อใจตั้งรับชนะเยอะเล่นเองชนะง่ายแค่นี้จบปึ้งเลยครับหลักสูตรเกม Ranger นะ อ่านะครับตั้งรับชนะเยอะก็จะสบายใจนะไม่ต้องมาเหนื่อยเล่นเองเยอะนะครับพอตั้งรับชนะเยอะนะครับเล่นเองชนะเยอะอีกนะลีกมันก็จะไปอยู่ในลีกที่สูงขึ้นครับการยืนลีกก็จะดียิ่งขึ้นจากเกมตั้งรับนะครับ อ่าดูนะครับ นี่ครับจาก combo นะครับที่เราคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะครับ ทีมมันก็จะค่อนข้างเหนือกว่าชัดเจน อ่าลงน้ำแข็งมา ตายไหมไม่มีอะไรตายเพราะว่านี่ พี สิบสองติดไป นี่ ง่ายได้จริงๆครับ อ่าบอกเลยนะครับว่าถ้า combo ดิจิมอนแอดเวนเจอร์เนี่ยมันมาเป็นเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะ ซึ่งมันมีโอกาสเยอะอยู่เหมือนกันครับ อ่านอกนั้นก็จะเป็นแบบความสามารถใหม่ๆไปเลยครับปฏิบัติการใหม่อ่านะครับหรือว่าทำใหม่ไปเลยครับมีโอกาส ที่จะเห็นอยู่เหมือนกันนะแต่นี่คือให้ดูครับเผื่อบางคนมีอยู่ครับแล้วต้องการจะจัด combo ให้มันตึงๆนะอ่ะซึ่งผมเน้นย้ำอีกครั้งครับคือจะมีคนขัดแย้งตรงนี้มาเยอะอยู่เหมือนกันว่าไม่จำเป็นต้องขึ้นเก้าดาวเลยใช้ Hyper Max ไปก่อนอันนี้คือต้องยอมรับว่าบางตัวก็เป็นแบบนั้นจริงๆใช้ Hyper Max ดีกว่าเพราะว่าขึ้นเป็นเก้าดาวปุ๊บเนี่ยมันอาจจะไม่มีความสามารถที่แบบไม่จำเป็นต้องใช้อ่านะครับใช้แล้วอาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายเพราะว่าแน่นอนครับว่าพอขึ้นเก้าดาวปุ๊บนะก็จะอ่ามีแร่ธาตุที่ใช้เพิ่มขึ้นเยอะพอสมควรครับปล่อยตัวก็ช้าลงนิดนึงนะครับแต่สังเกตดูนะทีมผมที่ขึ้นเป็นเก้าดาวแล้วไม่ได้ max เนี่ยเพียบเลยนะครับอย่างนี้นะขึ้นเป็นเก้าดาวเลยหนึ่งร้อยหกสิบนะครับก็แลกกับสร้างร่างโคลนคุ้มค่าครับติดหยุดห้าวินาทีแบบตึงๆอ่ะเกียร์ก็ไปหาเอานะนี่ครับลดแร่เยอะๆสักนิดนึงนะครับเนี่ยเกียร์ปล่อยตัวไวครับอ่าจากเดิมนะเจ็ดวินาทีก็ลดแร่อ่าลดปล่อยตัวลงไปได้อีกนะครับแลกก็ลดไปได้เยอะอย่างเงี้ยผมมีเกียร์ support ก็โอเคนะครับอันนี้เหมือนกันนะขึ้นเป็นเก้าดาวนะครับแลกกับความสามารถหยุดห้าวินาทีนะครับเนี่ยนะขึ้นเป็นเก้าดาวนะครับแลกกับ พี สิบสองเนี่ยเหมือนกันครับ อ่านะครับถ้าตัวไหนนะมันขึ้นเป็นเก้าดาวนะแล้วก็มีความสามารถที่เป็น combo กับทีมเรานี่นะครับรออยู่นะหรือมันเป็นความสามารถเดิมที่แบบว่าเฮ้ยได้และดีอยู่แล้วเนี่ยก็แน่นอนครับขึ้นไปครับส่วนตัวนี้ผมขึ้นไปเพื่อทดสอบ ไอ ดี อื่นๆผมก็ยังใช้ Hyper Max อยู่นะเพราะผมมองว่าตัวดูเดียสเนี่ย ในส่วนของความสามารถเก้าดาวเนี่ย อาจจะยังไม่ได้จำเป็นมากนักถ้าจะเอาจริงๆก็อาจจะเป็นฟื้นพลังเพราะว่าเขาฟื้นขึ้นมาก็ซัด damage ได้ต่อนะครับนี่ พี ร้อยด้วยนะสายฟรีทำได้นะอ่ะไปย้อนดูคลิปกันได้ครับแล้วก็อัศวินนะเปราะบางใช่ไหม พี สิบสองไปเลยนะครับอ่านะครับหรือจะเป็นร่างโคลนยังไงก็ได้นะอย่างที่บอกครับตั๋วมันมีจำกัดนะถ้าได้ความสามารถที่มันเฮ้ยโอเคแล้วหรือว่าเราต้องการ combo แบบนี้มันก็สามารถใช้ได้นะครับอันฉะนั้นเนี่ยยืนยันฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ครับอ่านะครับ combo กับแร่หนืดมันจะโหดมากๆส่วนอื่นๆเสริมได้อย่างเงี้ยผมก็เสริมด้วยหยุดห้าวินาทีนะเออครับตอนนี้คือบอกเลยครับว่าความสามารถมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเมื่อย้อนไปสักประมาณสัก สองสาม ปีเนี่ยความสามารถมันยังมีการติด ติดกึกกักอะถ้าเกิดเลือกหยุดห้าอย่างนี้นะไอ combo แร่เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยติดเหมือนมันจะใช้ไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวนี้คือใช้เถอะนะบอกเลยนะขอให้ Ranger พื้นฐานมันเป็นตัวที่ดีตัวที่เก่งแค่นั้นจบปึ้งเลยนะครับอ่ะฉะนั้นขอให้โชคดีนะในการทำ combo ครับมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะเพราะว่าบางทีเราไม่ได้เติมเยอะนะครับเราไม่สามารถเลือกได้เหมือนทีม top top นะแต่เราเห็นแล้วนะครับว่าทีม top top ตัวเยอะเลือกได้เขาสามารถที่จะเลือกทางที่มันแตกต่างกันได้นะแล้วเราก็เห็นครับว่าเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะครับเราเห็นบากินะเราเห็นโอลิเวอร์นะเราเห็นตัวป่วนอ่า combo แรกนี่ต่างๆมากมายนะครับก็ใช้ได้ครับไม่ใช่ว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะซึ่งเตรียมตัวเตรียมพร้อมนะยังอยากจัดแพ็คนะครับจะเติมแพ็ค เลือกเกียร์นะครับไปใส่กับ Ranger เดือนหน้าเพราะว่า Ranger เดือนหน้าไม่มีโดนแน่นอนนะก็จัดเดือนนี้ไปได้เลยครับก็แนะนำเลยนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกมีแค่ iOS นะอ่าถ้าเกิดทำอะไรเกี่ยวกับ Ruby ครับต้องหา iPhone iPad แล้วเปิดกาชากดรับ Ruby นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android กดรับได้เองเลยนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะอ่ะใครอยากได้ร้านเติมเกมที่ถูกรวดเร็วปลอดภัยครับต้องร้าน ACK เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยที่ร้าน ACK นะครับเอาวันพรุ่งนี้ขอให้โชคดีทุกคนนะครับเพิ่ม rate ก็จะเป็นสี่ทุ่มนะอ่าไม่ไหวก็รอเพิ่ม rate ก่อนนะครับถ้าวัดดวงก็เปิดก่อนก็ได้หรือจะแบ่งเปิดก็ได้หรือทุนหมดก็เติมที่ร้าน ACK ก่อนเลยก็ได้นะครับเอาวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ